ขอบคุณพระเจ้านะครับในวันนี้พบศิษยาภิบาลในวันพฤหัสที่ แปด ธันวาคมนะครับก็ต่อจากเมื่อวานในลูกาบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบสาม จนกระทั่งถึงข้อที่ สามสิบหก นะครับก็เป็นข้อความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสว่างที่พระเยซูยกภาพ อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบนะครับว่า ตะเกียงนั้นก็หมายถึงตัวของพระองค์เอง ตานะครับหมายถึงความเข้าใจฝ่ายวิญญาณนะครับ ที่เรามอง แล้วก็รับรู้นะครับแล้วรวมทั้งความสว่างคือชีวิตของเรา เนี่ยเมื่อเราจุด ความสว่างขึ้น เหมือนอย่างชีวิตของเราเมื่อเรารับเชื่อพระเยซูพระองค์เข้ามาในชีวิตและพระองค์ทำให้เราเป็นความสว่าง นะครับแก่โลกนี้และพระเยซูนั้นนะได้บอกกับพวกเรา พูดสอนเราถึงการที่เราควรจะ ดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตในฐานะที่เป็นเหมือนความสว่างแก่โลกนี้อย่างไร หรือปฏิบัติตัวอย่างไรมีอยู่สามสิ่งด้วยกัน คือเปิดเผยความสว่าง เป็นความสว่าง ปกป้องรักษาความสว่างไว้ ให้เรามาดูประการที่หนึ่งคือเปิดเผยความสว่างในข้อที่สามสิบสาม ไม่มีผู้ใดเมื่อจุดตะเกียงแล้วจะตั้งไว้ในที่ลี้ลับหรือเอาถังครอบไว้ พระเยซูพูดถึงคนที่รับเชื่อ เมื่อละนะครับ เขาเองจะต้องทำไมครับ ไม่ใช่ปิดบัง ไม่ใช่ อะไรไหมครับ ปกปิด แต่พระองค์ตรงข้ามให้เรากล้าที่จะเปิดเผย นะเพราะว่าในสมัย นั้นพระองค์อาจจะพูดถึงประชาชนที่ ต้องอยู่ภายใต้การควบคุม การคุมเข้มนะของพวกผู้นำศาสนาและฟาริสีว่าถ้าผู้ใดติดตามเชื่อพระเยซูเขาจะต้องถูกข่มเหง แต่พระเยซูพูดกับเขาในที่นี้ว่า เมื่อเขารับเชื่อแล้วเขาต้องกล้าที่จะทำไมครับเปิดเผยชีวิตของตัวเอง ยอมรับพระเยซู ต่อหน้า นะครับมนุษย์และพระองค์ก็จะทรงยอมรับนะครับเราต่อหน้า ทูตสวรรค์ของพระเจ้าด้วย เมื่อเราเชื่อในพระเจ้านะครับเราต้องกล้าที่จะพูดหรือประกาศบอกว่าเราเป็น คริสเตียน นะครับด้วยวิธีการไม่เพียงแต่ด้วยปากแต่ด้วยชีวิตของเรา ประการที่สองครับพระเยซูบอกว่าให้เราเป็นความสว่างแก่ทุกคน ข้อที่สามสิบสามบอกจงตั้งไว้จะตั้งไว้บนเชิงตะเกียงเพื่อคนที่เข้ามาจะได้เห็น เห็นว่าในบ้านไม่มีไฟฟ้าในสมัยของพระเยซู แต่ว่าเขาใช้ตะเกียง แล้วก็น้ำมัน แล้วก็จุดตะเกียงนั้นการที่ตั้งไว้เชิงตะเกียงนั้นก็คือเชิงตะเกียงนั้นเป็นที่สูง ที่สูงนั้นเพื่อที่จะให้ความสว่างส่องไปได้กว้างขึ้นและไกลขึ้นอะไรคือนัยยะ ความตั้งใจ ที่พระเยซูบอกพระองค์บอกว่า เมื่อเราเอง จุดตะเกียงหรือรับเชื่อพระเยซูเราเป็นเหมือนความสว่างที่พระคริสต์จุด ขึ้นในชีวิตของพวกเรานั้น เราไม่เพียงแต่จะต้องไม่ปกปิด ตัวของเราว่าเราเชื่อ แต่ตรงข้าม เราจะต้องกล้าที่จะ ทำไมครับ เป็นความสว่าง ส่องสว่างให้กับทุกคนนั่นก็คือการที่เรา ทำได้สองอย่างนะครับ คือหนึ่งประกาศด้วยปากของพวกเรา ว่าเรา เราเป็นความสว่าง ที่จะพระเยซูเป็นความสว่างที่จะนำเรามนุษย์ที่เดินอยู่ในความมืดมาพบ กับความรอดในพระเจ้าและประการที่สอง ชีวิตของเราจะต้องเป็นความสว่างหมายถึงเราจะต้องสำแดงชีวิตของพวกเรา ให้กับทุก ทุกคนได้เห็นชีวิตและความดีความรัก ของพระคริสต์ที่อยู่ในชีวิตของพวกเรา นั่นก็คือ ส่องสว่างแก่ทุกคนที่ไม่เป็นคริสเตียนประการที่สามครับเราต้องปกป้องรักษาความสว่างไว้ ความสว่าง ที่พระเจ้าจุดขึ้นในชีวิตของพวกเราเมื่อเรารับเชื่อเราจะต้องระวังให้ดีพระเยซูเตือนเราในข้อที่สามสิบสี่อย่าให้ความสว่างที่อยู่ในตัวท่านกลายเป็นความมืดไป เราต้องระวัง ระวัง ในการที่เราจะปกป้อง ความสว่างหรือความรอด ความเชื่อของเราที่มีอยู่ในพระเจ้า นะครับเพื่อเราจะได้ไม่สูญเสีย ความสว่างนั้นหรือความรอดนั้นหรือชีวิตนิรันดร์นั้น พี่น้องอะไรเราจะทำยังไงที่จะปกป้องได้ดี นะพระคัมภีร์พูดถึงตาของเรา ว่าตาปกติ กับตาที่ผิดปกติหมายถึงอะไรตานั้นก็คือ การมองความเข้าใจความรู้ ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราต้องมี ตาฝ่ายวิญญาณที่จะมองและเข้าใจ พระวจนะของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเพื่อที่จะ รักษาตัวของเรา หรือรักษาความสว่างของเรา รักษาความรอดชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าให้กับพวกเราไว้ให้ดำรงอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูเตือนเรา มีคนเป็นจำนวนมากที่ประกาศตัวเองว่าเชื่อแต่ในเวลาต่อมา ก็ทอดทิ้งความเชื่อของเขา ที่มีอยู่ในพระเยซูอาจจะเป็นเพราะหนึ่งการถูกข่มเหงสองยังรักโลกนี้ สาม นะครับ หรือขาด รากฐานที่ดีซึ่งก่อนหน้านี้พระเยซูก็พูดเหมือน คนสร้างบ้าน หรือสร้างชีวิตของตนเอง ไว้บนดินทราย กับไว้บนศิลา การสร้างบ้านไว้บนศิลา นั่นก็คือเป็นการสร้างชีวิตความเชื่อของเรา ที่มั่นคงเมื่อเราเผชิญกับพายุการทดลอง ชีวิตของเราก็จะดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเตือนเราทุกคน เพื่อเราจะได้รักษาความสว่าง ชีวิตของเรา โดยการที่เราติดสนิทสัมพันธ์ สภาพที่เรามีต่อพระองค์กับพระองค์ โดยทางการอธิษฐานและการอ่านพระคัมภีร์ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรเราและผมอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราปกป้องเรา รักษาชีวิตความรอด ซึ่งเป็นความเหมือนความสว่าง ที่เราที่พระเจ้าจุดขึ้นในชีวิตของพวกเรา